สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสที่ 3 ค่ะ ซึ่งนายเผ่าภูมินะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกล่าวว่าการเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเฟสที่ 3 นั้น คณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ระหว่างพิจารณาผ่อนปลนให้ร้านค้าและก็ประชาชนสามารถใช้ดิจิตอลวอลเล็ตได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็อย่างเช่นในมิติของร้านค้าจะผ่อนปลนให้นำวงเงินจากดิจิตอลวอลเล็ตออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น จากเดิมนะคะที่กำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้ เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่ 2 เป็นต้นไป และก็ร้านค้าที่ถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นนะคะ ซึ่งนายเผ่าภูมินะคะก็ได้กล่าวที่ในขณะที่ด้านประชาชนนั้นนะคะ จะปรับเงื่อนไขให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งอย่างไรก็ตามกรณีที่กระแสข่าวออกมาว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้ประชาชนใช้เป็นเงินสดได้ยืนยันว่ารูปแบบการใช้จ่ายยังเป็นแบบระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ขณะที่เรื่องเงื่อนไขการจำกัดการใช้จ่ายเฉพาะพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้านนั้น ขอให้รอข้อสรุปจากกรรมการ และก็มีแนวโน้มที่จะใช้ในพื้นที่เหมือนเดิมค่ะ ยืนยันว่าดิจิตอลวอลเล็ตเฟสที่ 3 ประชาชนไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะ แต่เราจะออกแบบให้มีการใช้งานได้ง่ายขึ้น อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ซึ่งยังไม่สามารถแจ้งรายละเอียดได้นะคะตอนนี้ แต่เรื่องเงื่อนไขยังเป็นรูปแบบคล้ายเดิม และก็อาจจะผ่อนปลนบางเกณฑ์ลงบ้างนะคะ อันนี้นายภูมิเผ่าได้กล่าวไว้ค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการประชุมคณะกรรมการที่ผ่านมา ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานกลับไปทำการบ้าน แล้วก็กลับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะประชุมภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือไม่ต้องรอกำหนดการอีกครั้ง ส่วนการทดสอบระบบแพลตฟอร์ม ขณะนี้อยู่ในกระบวนการค่ะ ซึ่งก็ได้มีการกล่าวต่อนะคะว่าขณะที่การประเมินผลการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสแรกสำหรับกลุ่มเปราะบางและก็ผู้พิการสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้เร็วขึ้นถึง 3 ปีนะคะ ยืนยันว่าผลการประเมินไม่ได้มากไปเนื่องจากมีวิธีการคำนวณได้มีการใส่เม็ดเงินลงไปให้กับประชาชนนะคะ การกระจายเม็ดเงินเข้าไปด้วยทั้งด้านรายจ่ายและก็รายได้นั่นเองค่ะ เห็นว่าลดลงความเหลื่อมล้ำนะคะ ลดลง 0.01% นั่นเองค่ะ